สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมโอเมก้าอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำสี model พลาสติก kit ของผมอีกแล้ว อย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อคลิปที่แล้วเนอะว่าคลิปนี้ผมจะทำเจ้า Evangelion ที่ผมได้มีการ custom ไว้บางส่วนแล้ว ตอนนี้ก็คือเจ้าตัว main หลักเนี่ยตัวหุ่น Evangelion เนี่ยผม custom เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วน่าจะประมาณนี้ แต่นี้ไม่ทำสีนะนี่แค่แปะแปะติดกาวตัดแต่งไว้เฉยๆ action อะไรยังไม่ได้ทำเพราะว่ายังไม่เจาะยึดแกนมัน base หลักของผมงานนี้ก็จะเป็นนี่ตัวนี้เอามาจากRG Evangelion ตัวนี้ผมมีไอเดียที่จะทำอ่ะคือนานมากแล้วประมาณ 2-3 ปีแล้วที่ต่อแล้วก็ประกอบตัดแต่งไว้บางส่วนเนื้อประมาณน่าจะ 70-80% แล้ว อันนี้ก็มาจบงานเฉยๆให้มันสมบูรณ์จะได้ทำสีต่อแล้วพอดีกับช่วงที่มันได้ถังป๊อปคอร์นจากเมเจอร์มาพอดีเนาะเนี่ยหัวอีวาเนี่ยผมก็เลยกะว่าเอาหัวมันอะมาทำเป็นฐานไปเลย แล้วก็ตัวมันเนี่ยผมจะเอาไปยืนอยู่ข้างบนนี้ แต่ action ท่าทางไงอะเดี๋ยวผมขอลองจัดดูอีกที เหมือนที่ผมเคยบอกทุกครั้งผมจะคิดไว้ก่อนว่าผมจะทำอะไรประมาณไหนเนาะแล้วก็มาจับขยับจากหุ่นจริงดูอีกทีว่ามันได้อย่างที่ผมคิดเนี่ยมากน้อยแค่ไหน กล่องนี้ของผมก็คือซากอีวาทั้งหลายมีอยู่ 1 2 3 4 ตัว 4 ตัวนี้ต้องบอกว่ายังประกอบเป็นตัวได้สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะ แต่เพียงแค่ว่าผมรู้สึกว่ามันงอกแงกไปหน่อย มันดูมันอ่อนแอไปหน่อย แล้วก็พอไม่ได้เล่นอะไรแล้วเนี่ย ดูดิมันหลุดลุ่ยหมดเลยอะเจ้าทั้งหมดเนี้ยมาทำเป็นฐานมารวมกับเจ้าถังป๊อปคอร์นเป็นฐานของหุ่นตัวหลักของเราตัวนี้อีวาเนี่ยตอนผมซื้อมาตอนนั้นนะผมซื้อให้ลูกชายผมเล่นตอนเด็กๆเนาะเขาชอบก็เลยซื้อมาให้เล่น พอโตมาก็ไม่เล่นแล้ว <laughs> ก็เลยนั่นแหละเสร็จผม <laughs> สำหรับเจ้าตัวที่โมแล้วตัวนี้สีแหม่สีจะบอกว่ายังไม่ได้คิดไว้เหมือนกัน ตอนแรกก็ว่าจะทำสีแดงเนอะแต่เหมือนแบบทำสีแดงบ่อยแล้วสีดำก็จะดูมืดไปหน่อย อาจจะทำเป็นสีออก เทาๆขาวๆเหรอโทนๆนั้นแต่ตัวนี้ต้องทำคราบ weathering แน่ๆมีร่องรอยให้มันเพราะว่าอีวานี่มันดูเหมือนในการ์ตูนมันเหมือนเป็นการ์ตูนแบบสไตล์แบบ anatomy เลือดสาดๆหน่อยนะก็กะว่าจะทำอะไรประมาณนั้น แต่ยังไม่รู้ว่าจะออกมาได้ประมาณไหนเรื่องสีนะ แต่ว่าคิดไว้แล้วทุกอย่างเหมือนที่เคยทำคลิปก่อนๆที่เคยบอกเลยว่าคิดไว้ก่อนแล้วว่าจะทำอะไรแบบไหน ถึงเวลามาทำก็แค่จับขยับดูให้มันเข้าร่องเข้ารอยมันอ้อก่อนจะไปทำขั้นต่อไปอยากจะบอกว่าเนี่ยพอเรามาทำตัวนี้เสร็จแล้ว RG อ่ะ RG ตอนนั้นที่ผมทำอ่ะเพราะผมมองว่ามัน detail มันคมเนอะมันดูมันละเอียด แต่ว่าก็ลืมนึกไปว่าRG มันตัวเล็กกว่า จริงๆผมน่าจะทำไอ้เจ้าตัวนี้เนาะสเกล1:100หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เป็นสเกลเท่าไหร่เพราะตัวนี้เหมือนแบบ ดูดิเนี่ยเดี๋ยวเอามายืนเทียบกันเห็นไหมตัวนี้ยังสมบูรณ์อยู่เลยเนาะแต่จริงๆมันก็ไซส์ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แต่ผมว่ามันก็ ก็ดูใหญ่กว่าไม่เป็นไรทำอันนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวโม custom เจ้าถังป๊อปคอร์นกับซากพวกนี้ให้มันอยู่ด้วยกันได้เพื่อจะเป็นฐานให้นี่เนาะโอเคงั้นก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อุ้ยเหี้ยเอ้ย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย ฐานไดโอรามาของเรากับตัวหุ่นเนาะ ชิ้นส่วนมันค่อนข้างเยอะมากเลยนะ แยกเป็นชิ้นออกมาเนี่ยผมนึกว่าจะมีนิดเดียวโห เยอะเอาเรื่องเหมือนกัน ขนาดบางชิ้นคือติดกาวไว้แล้ว อย่างอันเนี้ยเนี่ยติดกาวเป็นแพ็คไว้แล้ว คือมันถอดไม่ได้แล้ว ยังเยอะขนาดนี้นะ ถ้าถอดได้นี่หัวก็โอเค ติดกาวไปเลย ทำสีทั้งชิ้น ทีนี้มาดูฐานเราดีกว่านี่ที่ทำ ประมาณนี้ที่คิดไว้เนาะก็คือไอเนี่ยมันเป็นถังป๊อปคอร์นเมเจอร์ใช่ไหมผมก็ทำพวกรอย damage ทำอะไรมาแล้ว คืองานเนี้ยสีไม่ได้ทำเรียบๆแน่นอนต้องมี texture มีอะไรหน่อย ได้ตามที่คิดเนี่ยประมาณนึงอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าเราคิดไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไรใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ลองเอาหุ่นเนี่ยมาจัดมาจับมาวาง ดูว่ามันเข้ามุมไหนอะไรยังไงได้ action ท่าทางให้มันดูองค์ประกอบให้มันดูแบบซ้ายขวาเหมือนจะเท่ากัน แต่ว่าให้มันเรียกว่าอะไรมันไม่สมมาตรกันอะแบบมันไม่ได้อยู่ท่าเดียวกันทั้งสองฝั่งอะฝั่งนี้ก็จะเป็นท่านึงเห็นไหมนี่ก็ยื่นมือออกไป แล้วก็ถือปืน อันนี้ก็ถือปืน sniper กำลังยิงอะไรเงี้ยตัวหลังก็แบบถือมีด มันมีความแตกต่างกันอยู่ แต่พอเรามันมองแล้วมันน้ำหนักของ ฐานไดโอรามาเนี่ยมันดูซ้ายขวามันดู balance กัน แล้วก็มีต่อข้างๆขึ้นมาหน่อยเป็นพวกรอยแตกเป็นหินอะไรเงี้ยตอนแรกว่าจะทำเป็นแบบแหลมๆออกไปนะ แต่ว่าถ้าทำแหลมออกไปกลัวว่าเดี๋ยวมันจะหักเดี๋ยวมันจะไม่ทนระยะยาว แล้วก็คือเหมือนเดิมใหญ่ใส่กล่องไม่ได้ ก็วางไว้ให้ฝุ่นจับอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะหาตู้ที่ไหนมาใส่ หาตู้ไม่เท่าไหร่หาที่วางตู้เนี่ยยากตัวมันก็จะอยู่อย่างนี้นี่เสียบเข้าไปนี่อยู่ท่านี้ชิ้นส่วนไหนที่มันถอดได้ผมก็ถอดออกไปเพื่อจะเอาไปทำสี ส่วนนี้ก็ถอดไม่ได้ก็ตามนั้น คืออย่างเกาะตรงหลังเนี่ยคือตอนที่หยอดกาวล็อกให้มันท่าทางให้มันอยู่ในท่านี้มันดันกาวมันดันไหลเข้าไปโดนนิดหน่อยมันก็เลยถอดไม่ออก แล้วก็ส่วนตรงขาเนี่ยหักตอนยึดแกน เพราะว่าข้างในอ่ะมันเล็กเนี่ยเห็นไหมมันค่อนข้างเล็ก แล้วตอนที่เจาะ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 แล้วก็ตอนที่ยัดแกนอ่ะหักก็เลยต้องใส่เกาะนอกเข้าไปเพื่อจะใช้กาวทามันให้มัน balance ของมันภาพรวมน่าจะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำสีกันเลย ช่วงนี้ก็เหมือนฝนจะตก ฝนตกแดดออกสลับกันไป แต่ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาสำหรับขั้นตอนทำสีเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวไปวุ่นวายกันตอนที่จะเคลือบอีกที ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอ๋ออีกอย่างลืมเลย ไม่รู้จะทำสีอะไร <laughs> คือพอเห็นสีแบบนี้มันก็สวยดีเนาะจริงๆถ้าแบบเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเก็บสีให้มันเรียบร้อยแล้วก็พ่นเคลือบผมว่ามันก็สวยแล้วนะ แต่แบบเราก็อยากจะทำสีให้มันเป็นสไตล์แล้วผมคิดว่าผมไม่ทำสีขาวทองฐานเนี่ยพวกนี้มันก็คงเป็นสีแบบ ดำๆหินหินหรือแบบเหล็กอะไรประมาณนั้นแหละเบสหลักเนี่ยตัวหุ่นหลักเนี่ยจะเป็นขาวทองแต่ตัวฐานเนี่ยยังนึกไม่ออกเลยว่าทำสีอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปหา reference ดูอีกรอบแล้วก็ค่อยทำสีตอนนี้เดี๋ยวไปรองพื้นก่อนดีกว่าโอเคไปครับ โอเคครับ เราก็พ่นสีเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Evangelion RG ของเราตัวที่เป็นตัวหลักของเราเนอะผมพ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กองอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเตรียมที่จะตัดเส้น สีที่คิดว่าจะตัดเส้นอันนี้ ผมว่าผมไม่ใช้ satin brown นี่เนาะเป็นสีทำ weathering นะมันจะได้มีคราบมีอะไรในตัวด้วย แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าหุ่นน่ะนี่ผมทำสีขาว ผมก็เลยไม่อยากตัดเส้นดำกลัวมันจะแข็งเกินไป อันนี้คือต้องตัดเส้นทั้งหมด ตรงนี้อีก2อันนี่ พร้อมกับทำสีทองอะไรมาเรียบร้อยแล้วเหมือนที่ดูในคลิปเนื้อหัว ทำทั้งชิ้นอย่างที่ผมบอกนะ แล้วก็ผมก็ไม่ได้บังพ่นนะ ผมก็ใช้รีดเส้นเล็กๆ เป็นสีทองเอาไม่ได้ประหยัดเวลา เพราะว่าเดี๋ยวทำ weathering อยู่แล้วมันก็ไม่น่าจะเห็นรอยเห็นอะไรเยอะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ แล้วผมก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เจ้า RG Evangelion ชื่อแม่งเรียกยากกันจำไม่ค่อยได้นะอย่างที่บอกไปเป็นตัวที่ผม custom ไว้นานแล้ว แล้วก็เอามา custom ต่อให้เสร็จ แล้วก็มาทำฐาน diorama ได้ถังป๊อปคอร์นมาก็มาทำนี่ฐาน diorama ก็ประมาณนี้ จริงฐานอ่ะคิดไว้ประมาณแบบนี้แหละที่เอามาเกาะๆนี่แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเอามาจัดวางที่ผมบอกเนี่ยว่าเวลามาจัดวางจริงอ่ะมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะเราก็ต้องให้มันดูความเป็นไปได้ที่มันจะเอามาอยู่ด้วยกันทั้งที่ตอนแรกกะว่าจะตัดตรงนี้เยอะกว่านี้ด้วย แต่ก็โอเคอันนี้มันก็อยู่ได้แล้วเราก็เรื่องของสีผมก็เสียดายสีม่วงเดิมๆเหมือนกันนะแต่ว่าผมมันไม่อยากได้สีเดิมไงถ้าทำแล้วอ่ะผมไม่อยากจะทำเป็นสีอื่น ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะทำสีสวยๆไหมแต่แบบมันเป็นฐานอ่ะผมไม่อยากให้มันแบบมีอะไรที่ดูเด่นมาก เพราะว่าไอ้พวกตัวหุ่นอ่ะผมไม่ได้อยากให้มันแบบว่ายังดูเป็นหุ่นอยู่ไงผมอยากให้มันเป็นส่วนหนึ่งของ diorama เป็นฐานผมก็เลยแบบอ่ะพ่นสีดำแบบบางๆผสม clear แล้วก็ผสมดำลงไปให้มันแบบเป็นแค่เหมือนเคลือบลงไปเฉยๆเพื่อไม่ให้สีมันแบบดำสนิทมีการล้างการเช็ดอะไรหลายรอบมากแล้วก็ทำ dry brush สีเงินเนาะให้มันดูแบบเหมือนเป็นหินหรือเป็นอะไรเป็น feel อย่างนั้นนะดูเก่าๆมีทำแบบใช้สี copper ทำสนิมอะไรนิดๆหน่อยๆด้วยนะก็เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปดูรีวิวที่หลังอีกทีแล้วก็นี่ตัวหุ่นก็เรียงเรียบร้อยเดี๋ยวเตรียมประกอบโอเคทีนี้ก่อนที่เราจะไปประกอบเนี่ยก็อยากจะบอกขอบคุณสำหรับท่านที่สนใจติดตามและโดยเฉพาะท่านที่ทักมาสอบถามนะว่าผมมารับทำสีไหมคือผมต้องบอกว่าผมไม่ได้รับทำสีนะเพราะว่างานที่มันทำออกมาเนี่ยมันสนองนี้สนองความต้องการของผมเองเรื่องสีเรื่องการจับคู่สีอะไรเงี้ยหรือความเนี้ยบความละเอียดอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นมาตรฐานที่ผมรับได้เป็น มันเป็นความแบบ ที่แบบผมพอใจกับมันแค่นี้คือผมไม่ได้แบบทำเนี้ยบทุกจุดไม่ได้ละเอียดทุกจุดยิ่งตอนประกอบเนี่ยก็มีถลอกมีอะไรเยอะนะมีบางทีมีหักมีกาวด้วยผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะผมว่าผมก็ต่อเสร็จแล้วผมก็จะไปตั้งไว้ตรงนู้นอะตั้งโชว์ไว้เฉยๆผมไม่ได้เอามาขยับเล่นมาทำอะไรอยู่แล้วเนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างตัวโครงอย่างเงี้ยเห็นไหมคือผมต้องการจะให้มันเป็น action แบบเนี้ยผมก็ไม่ได้แกะมาทำทีละชิ้นเนี่ยผมก็ติดกาวแล้วก็ทำมันทั้งดุนเลยมันอาจจะขยับได้ในบางส่วนแต่ก็แบบอย่างแขนอย่างเงี้ยก็ขยับไม่ได้แล้วขานี้ก็หักติดกาวไว้ตรงเท้านี่ก็ติดกาวไว้เลยเพื่อที่จะยึดแกนมันอะไรแบบเนี้ยคือมันแบบทำตามใจผมอะผมโอเคแค่นี้อย่างหัวอย่างเงี้ยเนี่ยก็แกะไม่ได้ก็เป็นทั้งดุนอย่างนี้เลยตอนทำสีก็ทำทั้งดุนเลยทำทั้งชิ้นเลยจะบอกว่าอันเนี้ยผมไม่ได้บังพ่นเลยนะพวกโล่ดีกว่าน่าจะเห็นชัดเนาะอย่างเนี่ยสีทองทองในโล่เนี่ยผมก็พยายามรีดเส้นให้มันเล็กๆมันจะฟุ้งนิดนึงหน่อยนึงไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็ทำคราบ weathering ทำอะไรอยู่แล้วชิ้นไหล่อย่างเงี้ยเนอะก็ต่อเป็นชิ้นๆใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยไม่มี decal ติดเพราะว่าผมก็ไม่ได้สั่งไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมาติดงานมันค่อนข้างละเอียดแล้วด้วยก็ไม่ต้องติดหรอกไอ้ที่ผมชอบที่สุดเลยผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นอาวุธมันเนี่ยแหละเมื่อกี้อาวุธมันตรงนี้หักไปนิดนึงนะผมก็เอามาต่อมาเชื่อมกันแล้วก็ติดกับมือไว้เลยเพราะว่ามันโมเอานะให้มันยึดติดไปเลยสีอะไรอย่างเงี้ยอาวุธเนี่ยในหนังเนี่ยโหไอ้หอกนี่มันแรงมากเลยนะ ผมเคยดูการ์ตูนผ่านๆนิดหน่อย Evangelion เนี่ยผมไม่เคยดูการ์ตูนเลยเคยดูแค่แบบผ่านๆที่เขาตัดคลิปมาฐานไดโอรามาก็ถอดได้แค่มือกับขยับหัวได้แค่นั้นคนอื่นก็กาวหมดเลยโอเคขั้นต่อไปก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวผมประกอบให้มันเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปกันอีกทีว่าทั้งหมดเนี้ยใช้อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาพูดให้ฟังอีกทีเนาะเรื่องของสีที่ใช้เทคนิคอะไรต่างๆนิดๆหน่อยๆซึ่งเทคนิคส่วนตัวก็มั่วๆเอาเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยต่อหุ่นกันเลยดีกว่าครับไป let's go โยนี่ครับเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้ครับที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะว่า action ที่เราจะจัดวางเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ตามที่ผมคิดไว้เรียกว่าได้ตามที่ตั้งใจไว้ประมาณอันนี้ 80% เลยที่อยากได้ที่ไม่ได้คิดไว้ก็คือเรื่องสีที่ยังสรุปไม่ค่อยได้ว่าจะเอาอะไรแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นขาวนี่แหละส่วนเตโอรามาก็ให้มันเป็นฐานไปเลยเนาะมันจะได้แบบดูแบบแยกกันไปเลยไหนฐานอันไหนตัวหุ่นไม่งั้นถ้าเกิดทำฐานเป็นสีด้วยมันก็จะแข่งกับหุ่นเนาะก็ action ก็ประมาณนี้ท่าทางที่ผมคิดไว้ชิ้นส่วนอย่างที่เห็นนะครับยังขยับแล้วก็ประกอบได้บางจุดบางจุดก็ยึดกาวไว้อย่างตอนประกอบเนี่ยอันไหนหลุดบ่อยๆผมก็กาวไว้เลยมันจะได้ไม่ต้องมาหลุดทีหลังนี่ดู รวมๆกันเห็นไหมดูความแบบ balance นะถ้าหุ่นมันยื่นไปข้างหน้าอีกถ้าตัว RG เนี่ยตัวหุ่นเนี่ยมันยื่นมาข้างหน้าอีกมันก็จะดูตกขอบเนอะแต่ถ้าถามว่าถ้าให้มันยื่นมาถอยหลังอีกมันก็จะดูแบบหนักๆไปอ่ะหนักๆข้างหลังอ่ะแล้วพอมันหนักข้างหลังอ่ะมันก็จะดูแบบเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามันอยู่ตรงกลางเลยอ่ะถ้ามันอยู่ตรงกลางเลยอ่ะมันดูแบบมันดูตั้งใจไปมันดูแบบว่าแทนที่มันจะดูให้มันดูสมส่วนดู balance มันดูแบบคิดอะไรไม่ออกก็จับวางไว้ตรงกลางอะไรแบบนี้มันง่ายไปนิดนึงอันนี้ก็ยากเกิน ดูภาพรวมเนาะองค์ประกอบความ balance ของมันคือผมไม่ได้ยึด center เป็นหลักแต่ว่าให้ดูความสมดุลของงานว่าซ้ายขวามีดูมีน้ำหนักเท่ากันนี่โอเคแล้วก็เนี้ยใหญ่ไม่มีที่เก็บแน่นอน <laughs> ไม่รู้จะเอาเข้าตู้พลาสติกอะไรยังไงต้องหาตู้กระจกและอนาคตเนาะทีนี้ที่อยากจะเสริมนิดนึงก็คือเรื่องของ การทำคราบการทำร่องรอยเห็นไหมฐานอ่ะผมทำแบบมันดูมีร่องรอยมีอะไรมีเอฟเฟกต์เยอะขนาดนี้นะตัวหุ่นเนี่ยถ้าผมพ่นแบบ clean clean เรียบๆเลยมันก็จะดูไม่เข้ากันไม่ดูขัดกันถูกไหมและทีนี้รอย damage ร่องรอยอะไรต่างๆเนี่ยเทคนิคที่ผมใช้อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าท่านอื่นอ่ะเขามีเทคนิคอะไรแบบไหนกันอันนี้ก็แบบผมก็ทำตามที่ผมเข้าใจอ่ะ อย่างรอยถลอกก็ตะไบขัดง่ายๆใช้ไอ้พวกสี weathering อะเนาะทาทาทาแล้วก็มาเช็ดออกให้มันติดคราบน้อยที่สุดเพราะว่าถ้ามันเยอะไปมันก็ดูไม่สวยแล้วก็ตอนที่ลงสี weathering เสร็จแล้วก็ลง panel line อีกรอบเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันอ่อนไปมันจางไปก็ลงเลยลงย้ำ panel line อีกรอบให้มันมีความคมชัดของเส้นขึ้นมาหน่อยแม้กระทั่งในสีทองเองผมก็ทำรอยถลอกนะอีกอย่างนึงก็คือสีทองเนี่ยผมใช้ทั้งหมด3เฉดนะครับไซส์3ทองเห็นชัดๆก็จะลองดูจากหอกก็ได้เนี่ยหอกก็จะเห็นชัดๆคือ2เฉดแต่จริงๆมันมี3เฉดก็คือตรงเอวเนี่ยเห็นไหมเอวเนี่ยจะเป็นทองที่แบบค่อนข้างอ่อนมากๆเลยแล้วก็มีตรงขาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทองปกติแล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็นท่อปฏิกรณ์เนี่ยกับจุดเล็กๆนิดๆหน่อยๆตรงหน้าอกนี่แล้วก็มีข้างหลังตรงนี้อีกนิดนึงตรงปลายหอกอีกหน่อยด้วยอันนี้จะเป็นทองเข้มที่ผสม copper เข้ามาหน่อยผสมสี copper เข้ามาให้มันเข้มขึ้นส่วนไอ้สีทองปกติผมใช้ของ Max Color ซึ่งจะบอกว่ามันดีอย่างตรงที่ว่ามันพ่นลงบนพื้นผิวอะไรก็ได้แล้วมันก็กลายเป็นสีทองเลยส่วนทองอ่อนเนี่ยใช้ของสเกลเหมือนกับว่าต้องเตรียมพื้นนิดนึงอาจจะต้องรองพื้นแล้วก็พ่น silver หรอหรือว่าพ่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางจุดเนี่ยทองเนี่ยแทบไม่ออกเลยนะแบบอ่อนมากเลยเพราะว่าแบบเหมือนผมรองพื้นเทาแล้วผมก็พ่นทองเลยอ่ะมันก็แบบสีออกมาอ่อนมากถ้าเทียบกับจุดที่เป็นสีเข้มๆอย่างหอกเนี่ยจุดที่เป็นสีเข้มเนี่ยเทาเข้มใช่ไหมแล้วก็พ่นทองอ่อนเนี่ยอันนี้ก็จะดูขึ้นหน่อยแต่อันนี้ก็ไล่เฉดนะครับทองอ่อนทองกลางแล้วก็ทองผสม copper ให้มันมีน้ำหนักของมันปลายหอกก็ไล่เฉดมานิดนึงหอกก็งอๆหน่อยไม่อยากไปดัดมันเดี๋ยวมันหักก็โอเคภาพรวมน่าจะประมาณนี้งานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยใช้เวลาไปไม่เยอะเลย หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าพวก part เสริมพวกนี้ผมเอามาจากอะไร อันนี้ผมเอามาจาก HG ซินันจูนะครับใช่ไหมอ่านถูกเนาะเรียกถูกเนาะซินันจูเคยไปได้ซากมานานแล้วก็เอามันไม่ได้ใช้หรอกตัวนั้นก็เลยเอาถอดมาหัวใช่ไหมหัวก็เป็นซินันจูแล้วก็มาตัดแต่งกับหัว RG ของ Evangelion มัน ก็ประมาณนี้ไม่น่ามีอะไรละเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเท่านี้ครับก็เหมือนเช่นเคยครับเช่นที่ชื่นชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นไอเดียหรือเทคนิคอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้แชร์กันได้ส่วนใครสงสัยอะไรตรงไหนก็เหมือนเดิมครับสอบถามได้ผมก็จะแนะนำให้ตามที่ผมรู้ไม่มากก็น้อยเนาะแล้วก็เจ้าตัวต่อไปเนี่ยผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำตัวอะไรเพราะว่ามันตอนนี้มันเยอะมากๆแล้วและที่สั่งเพิ่มมาอีกใช่ไหมเยอะมากๆคลิปหน้าเนี่ยอาจจะขอทำตัวที่มันง่ายๆหน่อยแบบว่าอาจจะเป็น SD หรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมคิดอยู่ว่าผมทำ SD Optimus Prime กับ SD Bumblebee เพราะว่ามันน่าจะชิ้นส่วนไม่เยอะแล้วก็ทำแล้วก็น่าจะมีเทคนิคอะไรที่มันน่าสนใจนิดหน่อยแล้วก็อันนั้นน่ะคิดว่าจะทำฐานไดโอรามานิดหน่อยด้วยแบบไม่เยอะมาก2ตัวอาจจะจบภายใน1อาทิตย์เจ้าตัวนี้ก็อาทิตย์กว่าๆ2อาทิตย์ได้ทำมาเรื่อยๆงั้นคลิปนี้เราก็ลากันไปที่ตรงนี้แล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงท้ายคลิปด้วยครับก็เดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันเหมือนเช่นเคยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย